สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับครูพี่นัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตะลุย แพท หนึ่งกันค่ะ ก็คือจะเป็น แพท หนึ่งตุลานะคะ ห้าสามนะคะ อ่าเราก็จะมาดูกันเลยนะคะที่ข้อ สี่สิบเก้า เนาะ อ่าถ้าผลคูณของลำดับเลขาคณิตนะคะ สามจำนวนที่เรียงติดกันเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม และผลบวกของทั้งสามจำนวนนี้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด และมีค่าที่มากที่สุดในบรรดาสามจำนวน สามจำนวนนี้เท่ากับเท่าใดนะคะ เรามาดูกันดีๆก่อนนะคะ ก็ถ้าผลคูณนะ ผลคูณของลำดับเลขาคณิตสามจำนวนที่เรียงติดกันเท่ากับ สี่สิบ สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ผลบวกของทั้งสามจำนวนนี้นะคะ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด และเขาถามว่า ขอเลือกสีหน่อยนะคะ แล้วค่าที่มากที่สุดในบรรดาสามจำนวนนี้เนี่ย เท่ากับเท่าใด อ่า เรามาลองทำกันเลยค่ะ เราจะทำแล้วนะคะ อ่า เขียนสักนิดว่าวิธีทำ วิธีทำนะคะ อ่า เราจะมาเริ่มเลยค่ะ อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนผลคูณของลำดับเลขาคณิตสามจำนวนที่เรียงติดกันเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ ก็จะได้ว่าจะต้องมีอะไร ผลคูณของเลขาคณิตสามจำนวนนะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เรียงติดกันเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม แต่ว่ามันคือผลคูณนะคะทุกคน เราจะเอาทุกอันเนี่ยมาคูณกันก็คือ เอ หนึ่ง คูณ เอ สอง คูณ เอ สาม นะคะ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะ เอ หนึ่ง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง เนาะ คูณ เอ สอง เอ สอง มาจาก เอ หนึ่ง คูณอะไรคะทุกคน เอ หนึ่ง คูณ R นะคะ เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณเลยค่ะทุกคน เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสองค่ะ เก่งมากๆเลยเนาะ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ สามร้อยสี่สิบสาม ถ้าลองเปลี่ยนสักนิดเป็นสามจำนวนใช่ไหม แล้วก็ดูว่าอะไรสามจำนวนที่คูณกันได้ สามร้อยสี่สิบสาม ผลออกมาคือเจ็ด คิดให้สักนิดก็ได้ เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เจ็ด เก้า หกสิบสาม อ่า เจ็ด เจ็ด เท่ากับมีเจ็ด สามตัวนะคะ ก็เป็นเจ็ดกำลังสาม อ่า แล้วเราก็คูณกันค่ะ เอ หนึ่ง คูณกันก็ได้ เอ หนึ่ง กำลังสาม R คูณกันก็ได้ R กำลังสาม เท่ากับ เจ็ดกำลังสามนะคะ รากที่สามทั้งหมดนะคะ ก็จะเหลือเป็น เอ หนึ่ง ได้เลย R ได้เลย แล้วก็เท่ากับเจ็ดนะคะ อ่า แล้วเราก็ย้ายไปค่ะทุกคน ย้ายไปนะคะ เพื่อที่เราจะอยากรู้ เอ หนึ่ง เนาะ เอ้ย ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เราอยากรู้ เอ หนึ่ง ค่ะ เราก็เลยย้ายไป ก็เป็นเจ็ดส่วน R นะคะ นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ ก็แล้วก็ต่อมา อ่า นี่เป็นหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจากโจทย์ที่เขาถามอีกอันหนึ่งก็คือผลบวกของทั้งสามจำนวนนี้เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะคะ ผลบวกนะคะก็เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม นะคะ เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะคะ เอ หนึ่ง ก็เท่ากับอะไรคะ เอ หนึ่ง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ เอ หนึ่ง คูณเท่าไหร่คะ คูณ R บวก เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะคะ แล้วเราก็จะมาลองดูกันค่ะว่ามันมีอะไรที่มันแบบ เอ่อ ดึงตัวร่วมได้นะคะ ก็มี เอ หนึ่ง ค่ะ มี เอ หนึ่ง ค่ะ มี เอ หนึ่ง อ่ะ เราก็มาลองดึงกันเลย ดึงกันนะคะ ก็ได้ เอ หนึ่ง หนึ่ง บวก R บวก R กำลังสองนะคะ เท่ากับห้าสิบเจ็ดเนาะ และ เอ หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เป็นสองไปเลยเนาะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาแทนค่า เอ หนึ่ง นะคะ ใน เอ หนึ่ง เท่ากับเจ็ด เจ็ดส่วน R อันนี้นะคะ แทนลงในสมการที่สองกันค่ะ อ่า แทนค่า เอ หนึ่ง ในสมการสองนะคะ เริ่มเลยค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดส่วน R นะคะ หนึ่ง บวก R บวก R กำลังสองนะคะ เท่ากับห้าสิบเจ็ด แล้วเราก็ ก็คูณนะคะ ย้ายค่ะ ย้าย ย้าย R ขึ้นไปคูณนะคะ อันนี้เหลือเจ็ด หนึ่ง บวก R บวก R กำลังสอง เท่ากับห้าสิบเจ็ดคูณห้าสิบเจ็ดคูณ R เป็นห้าสิบเจ็ด R นะคะ แล้วก็เจ็ดคูณอยู่ก็ย้ายไป ย้ายไปอะไรคะ ย้ายไป ยังไม่ย้ายก็ได้ค่ะ เราก็จะเข้าไปก่อนเป็นเจ็ดบวก เจ็ด อาร์ บวก เจ็ด อาร์ กำลังสองนะคะ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด อาร์ แล้ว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  แล้วเราก็มาดูกันต่อค่ะ เราจะย้ายให้มันข้างใดข้างหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะทุกคน ก็นี้ เจ็ด อาร์ กำลังสอง เจ็ด อาร์ บวก เจ็ด อาร์ อยู่เฉยๆ ห้าสิบเจ็ด อาร์ ย้ายมาลบค่ะ ห้าสิบเจ็ด อาร์ เอ่อ บวก เจ็ด อ่า ตรงนี้เท่ากับศูนย์แล้วเนาะ เจ็ด อาร์ กำลังสอง ลบ ห้าสิบ อาร์ บวก เจ็ด เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วเราก็จะมาทำอะไรคะ แยกตัวประกอบค่ะ สองวงเล็บแยกสองวงเล็บนะคะทุกคน ก็จะได้อะไร ก็แล้วก็จะได้ เจ็ด อาร์ กับ อาร์ อ่า แล้วข้างหลังเป็นอะไรคะทุกคน อ่า ลองคิดค่ะ ให้เวลาแป๊บหนึ่ง อ่า ตรงนี้ต้องเป็นลบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นลบเจ็ดค่ะ R นะคะ แล้วก็จะดูตรงนี้ R ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ R ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด ย้ายไปเท่ากับศูนย์นะคะ และหรือ หรือนะคะ R นี้จะเท่ากับเท่าไหร่ R เท่ากับ เจ็ด นะคะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะมาแทนค่า แทนค่านะคะ R ใน หนึ่ง ค่ะ แทนค่า R R ตรงนี้นะคะ ใน หนึ่ง ตรงนี้ R เริ่มค่ะ เราลองแทนค่าด้วย R เท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด ก่อนนะ ถ้า ถ้านะทุกคน ถ้าหนึ่ง เอ้ย ถ้า R เท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด นะคะ จะได้ มันข้างบนคือ เจ็ด ส่วน R ใช่ไหม เจ็ด ส่วน R แทนค่าก็จะเป็น เจ็ด ส่วน หนึ่งส่วนเจ็ด นะคะ ย้ายขึ้นมาค่ะ ปัดขึ้นมาก็เป็น สี่สิบเก้า ถ้า R เท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด เอ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ สี่สิบเก้า เอ หนึ่ง แล้วถ้า R เท่ากับ เจ็ด จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด ส่วน R ก็จะเท่ากับ เจ็ด ส่วน เจ็ด นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นนะคะ อ่า ดังนั้นถ้าสมมุติว่า R มันเท่ากับ หนึ่งส่วนเจ็ด ใช่ไหม เอ หนึ่ง คือ สี่สิบเก้า ก็จะเป็น สี่สิบเก้า อย่างนี้ แล้วหารไปด้วย r หารไปด้วย หนึ่งส่วนเจ็ด นะคะ เอ้ย คูณ คูณไปด้วย หนึ่งส่วนเจ็ด ก็จะได้เป็น ได้ เจ็ด นะคะ และ หนึ่ง เจ็ด คูณกับ หนึ่งส่วนเจ็ด ก็จะได้ หนึ่ง มีสามจำนวนนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ หรือ ถ้า r เท่ากับ เจ็ด นะคะ แล้ว a หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง a หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ก็เขียนไว้ แล้วก็คูณด้วย เจ็ด ก็จะได้ เจ็ด เจ็ด คูณ เจ็ด r ต่อมาก็จะได้ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วค่าที่มากที่สุดคือเท่าไหร่คะทุกคน เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะ นั่นก็คือ ทาดา ทาดา ก็จะได้เท่ากับ ค่าที่มากที่สุด ที่สุด ในสามจำนวนนะคะ สาม จำนวน นี้เท่ากับ สี่สิบเก้า ค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ยังไงติดตามครูพี่นัทได้ใหม่นะคะ เมื่อชาติต้องการเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูพี่นัทไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ